เมื่อไหร่ที่เราอยู่กันสองคนนะคะทุกคน ไปเรื่อย <laughs> กับต้อหล่าพาเพลิน พาเพลินจริงๆ พาน้องมาดูน้ำตกบอกว่าสวยมากนะคะทุกคน แล้ว พามาดูป่าใหม่ด้วยที่จ้องไว้ว่า น่าเดิน
ใช่
โอ้ยได้ยินเสียงน้ำตก โอ้ย ก้อนหินใหญ่สวยมากอ่ะ โอ้ย โอ้ย สวยฟินชิลมากๆจริงๆค่ะ โอ้ย ฟังเสียงน้ำตก รีแลกซ์มากเลย โอ้ยชิลชิล กลับบ้านหลับฝันดีแน่นอนค่ะวันนี้ ทุกคน คนชิลกว่าเราเยอะค่ะ คักหลายต้นไม้บาง ทุกคนทุ่มหนึ่งแล้ว ยังอยู่ในป่ากันเลยค่ะ มาชิลกับต้อหล่าพาเพลินนะคะ ได้อีกกลุ่มหนึ่งทุกคนตรงเอ่อถัดจากน้ำตกที่เราไปชิลๆกันเมื่อกี้นะคะ ป๊าดทุกคนเอ้ย งามมาก บางดอกไม่ได้แล้ว นั่งรถวันก็มองเข้ามาในป่าค่ะ บอกพี่ต้อ พี่ต้อวันเห็นเห็ด เบรกเบรกเอียดเลยค่ะ ฝ่ายสนับสนุนของเรา ถ้าไปด้วยกันทุกวันเนี่ย ป่าดับจริงๆทุกคนนะ อุ้ยคำว่าป่าดับนะคะ แปลว่า เก็บเห็ดแบบหมด ไม่ให้เหลือ เห็นดอกสองดอกค่ะ อืม บุกบุกบุก ฮู้ เก็บแรง ดอกแตกเลย นี่จ้าทุกคนเห็ดที่วันแวะเก็บกับพี่ต้อนะคะ กระชากเอากระชากเอา เต็มเลยค่ะ โอ้โห อันนี้เรียกว่าเยอะมาก เห็ดดำพวกนี้วันจะเอาไว้ทำกิน ไซส์นี้เราไม่ต้องผ่าตรงกลางนะคะ เพราะว่ามันสะอาดมันเป็นเห็ดใหม่ ซึ่งอ่าตรงรูตรงดอกอะ่ะ มันยังไม่ใหญ่มาก ฝุ่นยังเข้าไปไม่ได้นะคะ เนี่ยแหละที่วันเก็บมากิน วันนี้วันก็จะแยกใส่ถาด แล้วเดี๋ยววันทำหมกเห็ดค่ะทุกคน ส่วนดอกใหญ่ๆ วันจะเอาไปขายนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เราจำเป็นจะต้องมาแยกเห็ดตอนนี้นะคะ ทุกคนที่วันไปเก็บมาเห็ดดำหนึ่งถุงเราไม่ต้องแยกแล้ว แต่อันนี้คือที่วันเก็บเห็ดสองสีผสมกันแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาคัดเห็ดเอาไว้ขายในวันพรุ่งนี้กันนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะ วันก็จะมาแยกเห็ดเหลืองเห็ดดำออกจากกันก่อนค่ะ นี่ที่เราเก็บกระชากมาตอนท้ายคลิป คือวันให้พี่ต้อไปรับทุกคน แล้วพี่ต้อก็พาวันไปดูป่าที่พี่ต้อบอกว่าอยากมาแต่มันไกล เราก็เลยไปกันนะคะ ทุกคน ป๊าดเห็นเห็ดต้องกรี๊ดเลย ต้องบอกพี่ต้อเลยว่าไปเถอะ เราไปกันเถอะ น่าเดินมากทุกคนจ๋า เห็ดขึ้นตั้งแต่ถนนเลยนะคะ เนี่ยนะคะสำหรับการเก็บไปขาย เราก็จะต้องมาปัดแบบนี้ วันจะใส่ตะกร้าไว้ค่ะ เห็ดช่วงนี้มันจะหนาวเปียกมากเลย อันนี้วันเก็บเมื่อวาน ขายพรุ่งนี้เท่ากับเห็ดสามวันเลยค่ะทุกคน น้ำหนักมันก็จะหายไปนิดนึงนะคะ แต่เห็ดเราจะสวยมาก เราก็ขายให้โรงงานพี่คนไทยค่ะ ก็รับชมคลิปขายเห็ดท้ายคลิปนี้นะคะ ช่วงนี้คือมันเริ่มหนาวแล้ววันก็เข้าป่าได้นิดหน่อย แล้วที่สำคัญคือเข้าสู่เทศกาลอ่ายิงกวางแล้วค่ะ มันก็ไม่ค่อยสกปรกนะคะ พี่ต้อเขาบอก <laughs> นี่จากลูกพี่นะ ลูกพี่ ลูกพี่ของวันนะคะ แกเก็บขายเป็นประจำ แกบอกเห็ดสวยแล้ว แบบนี้คือสวยแล้ว คือวันจะมาทำความสะอาดเพิ่มค่ะ แกก็บอกว่ามันมันผ่านแล้วนะคะ คือวันก็อยากทำให้มันดีๆเนาะ แต่พี่เขาเก็บขายเขาจะรู้ว่าสะอาดขนาดไหนพอนะคะ ทุกคน วันก็เนี่ยทำตามลูกพี่แล้วเด้อ ลูกพี่ อย่าเคืองค่อยหลายลูกพี่ <laughs> เพราะว่าพี่ต้อเขาอยากให้วันได้เงินนะคะ อยากให้วันได้เงินเยอะๆอ่ะ แกก็บอกว่าเนี่ยไอ้เวลาที่วันมาปัดสะอาดเกลี้ยงทุกทุกเม็ดเนี่ยเข้าป่าเถอะ ไปเก็บมาเพิ่มอะไรประมาณนั้นเนี่ย เดี๋ยววันถ้าแดดมันยังดีๆ แต่ตอนนี้คืออุณหภูมิหกองศาค่ะ เรียกว่าหนาวมากเลย ถ้าแดดมันยังดีๆ เดี๋ยววันจะเข้าป่าอีกสัก สองสาม ชั่วโมงนะคะ แต่ไม่แน่ใจทุกคน มันเริ่มหนาวแล้ววัน เงินก็อยากได้คลิปก็อยากทำ แต่ที่สำคัญคือวันกลัวป่วย วันกลัวไม่สบายมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ คลิปที่เราเก็บมาเมื่อวาน เข้าป่าจะหกโมงเย็นอยู่แล้วทุกคนเอ้ย ช่วงนี้คือป่ามันก็จะมืดนะคะ มืดเร็วมาก แล้วก็อาทิตย์หน้าฝนจะตก วันนี้โอ้โหพอเห็นแดดแล้วแบบ อยากเข้าป่ามาก แต่พอมันหนาวแล้วมันก็จะขี้เกียจ แต่ที่สำคัญคือวันต้องทำเห็ดให้เสร็จก่อนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยววันไปทำงานวันจะไม่มีเวลานะคะ ทำ ทำ ทำเห็ดเสร็จแล้วค่อยว่ากัน เพราะว่าเหลืออีกสองถุงที่เราต้องแยก อ่า เหลืองกับดำออกจากกัน แต่ว่า สองถุงนั้นคือวันตัดขามาเรียบร้อยแล้วค่ะ มีแค่ถุงนี้ที่ เก็บกับพี่ต้อตอนเย็นนะคะ แล้ววันไม่ได้ตัดขาค่ะ เพราะว่ากระชากเอากระชากเอาทุกคน แต่ก็เยอะเด้อเนี่ย อย่างหลายนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยววันให้ดูตอนจบคลิปค่ะว่าวันได้เยอะแค่ไหนนะคะ แล้วก็แยกใส่ถาดที่เราที่วันเก็บเห็ดดำกับพี่ต้อ เอาไว้ทำกินด้วยค่ะ วันก็เริ่มแยกไปบ้างบางส่วน นี่คือไซส์ที่วันจะทำกินนะคะ แบบที่เราไม่ต้องผ่าค่ะ ถ้าดอกใหญ่เราก็จะเอาไป ขายค่ะ อย่างดอกใหญ่แบบนี้ถ้าเราจะกินนะคะทุกคน นี่มันมีขามันเป็นหลอดๆ ปัดก่อนแล้วค่อยเอาไปล้าง แต่ว่าเราต้องผ่า ตรงกลางค่ะ เพราะว่าบางดอกอะ ตรงดอกมันเป็นรูแบบนี้ค่ะ มันจะมีฝุ่น บางทีมีทากด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ วันก็ขี้เกียจผ่าค่ะทุกคน ก็เลยไม่อยากกินนะคะ ไม่ค่อยอยากกินดอกใหญ่เนี่ย ถ้าดอกใหญ่เราต้องผ่า บางดอกเราเจอแจ็คพอตนี่เจอเลยค่ะทุกคน ตัวทากน้อยนะคะ เข้าไปอยู่ในรูเห็ด นะคะ ถ้าเราจะกินดอกใหญ่คือมันใช้เวลาทำความสะอาดเพิ่มเยอะค่ะ นี่เห็นไหมคะ เจอฝุ่นหมดค่ะ แต่ว่า ถ้าเป็นไซส์นี้นะคะ เรียกว่ามันเพิ่งออกดอก สองสาม วันเนี่ยนะคะ ข้างในมันยังขาวสะอาดทุกคน เพราะว่าฝุ่นมันเข้าไปไม่ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ มันไม่ต้องทำกินแบบนั้นเอาดีกว่าเนาะ นี่แบบนี้ คัดเอาส่วนดอกใหญ่เราเอาไว้ขายค่ะ มาวันขอทำต่อนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนจบเรามาดูกันว่า ไอเห็ดที่เก็บกับพี่ต้อชุดนี้คือที่เก็บกับพี่ต้อนะคะ ได้เยอะแค่ไหน แล้วท้ายคลิปก็วันจะเอาบรรยากาศขายเห็ดให้พี่คนไทย ที่เขามีโรงงานรับซื้อเห็ดนะคะ มารับเห็ดวันถึงบ้านค่ะ มาลงท้ายคลิปแล้วก็รอรับชมกันจ้า นี่ค่ะทุกคน ส่วนที่วันทำไว้กินนะคะ แล้วก็เทกองใหม่ถุงใหม่มาแล้วค่ะ คิดว่าเห็ดตัวเองสวยมากทุกคน เพราะว่ามันเก็บแบบ ตัดขาไปแล้วนะคะ ชุดนี้คือตัดขาไปแล้ว เหลือแค่เรามาปัดทำความสะอาดนิดหน่อย แล้วก็นี่คือถุงที่วันไปเก็บตอนเย็นกับพี่ต้อนะคะ นี่ได้สองกิโลนะคะทุกคน ไม่น้อยเลยค่ะ ก็หลังจากนี้วันก็จะนั่งทำความสะอาดเห็ดต่อค่ะทุกคน เป็นงานใหญ่เป็นภาระใหญ่เลยแหละ ก็ขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ชมคลิปขายท้ายคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ กองที่สามจ้า วันนี้ยาวนานนะคะ ด้วยความที่เราตั้งใจเก็บเนี่ยแหละทุกคน เก็บเยอะมากจริงๆ เยอะเท่าที่เราทำได้ <laughs> เนี่ยค่ะ เศษที่เราคัดออกนะคะ มันก็มีดอกช้ำๆ คือเหมือนที่วันบอกค่ะ ช่วงนี้เห็ดมันจะช้ำ เพราะว่ามันหนาว ฝนตก อากาศหนาว เห็ดบางดอกเป็นน้ำแข็ง พอสายๆหน่อยมันจะละลาย เราก็ไม่รู้ว่ามันดอกสวยหรือไม่สวยค่ะ เราก็จำเป็นจะต้องมาคัดก่อนที่เราจะขายนะคะ อันนี้ก็กองเนี้ยหนึ่งชั่วโมงแน่นอนค่ะ วันนี้ทำไปแล้วสองชั่วโมงนะคะ ส่วนเห็ดดำนะคะ ก็ได้ <laughs> ได้เท่านี้ค่ะทุกคน มันหนาววันก็เก็บไม่ไหว ก็เอ่อชมบรรยากาศขายเห็ดท้ายคลิปนะคะ
Ja. Mm.
วันนี้ขายให้พี่คนไทยค่ะ ก็จะเอารถมารับที่บ้านแบบนี้นะคะ เราก็เตรียมเห็ดทำความสะอาดเห็ดไว้รอเลยค่ะ ก็ขอบคุณพี่อ้อนะคะ ที่แวะมารับเห็ดน้องทุกครั้งที่มีขาย ขอบคุณมากจ้า มาค่ะทุกคนวันพาหมกเห็ดตามสูตรพี่ต้อนะคะ แต่ก็ไม่เหมือนเป๊ะซะทีเดียว ตามสูตรต้อหลาพาเพลินสวีเดนค่ะ ตอนนี้นะคะวันก็ใช้เห็ดอ่าเห็ดดำใช้มือคลุกนะคะ กลัวแสบ ใส่พริกเยอะมาก ใบหอม ใบ ใบอะไรนะ ผักชีลาวค่ะ แล้วก็วันใส่ ใบกะเพราแห้งนะคะ โขลกพริกกับกระเทียมค่ะ แล้ววันใส่กะหล่ำปลีลงไปด้วย เพราะว่าวันชิมของพี่ต้อก็คือ เห็ดมันเวลามันสุกไปแล้วมันเหลือนิดเดียวอ่ะทุกคน แล้วมันอร่อยมากเลยวันเลยอยากได้ปริมาณเยอะๆนะคะ เลยใส่กะหล่ำปลีให้มันกรอบๆ เติมผงนัวค่ะ ปรุงรสด้วยผงนัวนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ จะหมดขวดแล้วนะคะ ก็ใส่แค่นี้พอ เพราะว่า อ่า เวลามันสุกไปแล้วมันจะเค็มทุกคน เดี๋ยววันใส่รสดีนิดหน่อยนะคะ ผงปรุงรสนิดนิดหน่อยค่ะ ผงปรุงรสอยู่ไหนก่อน ตอนนี้ครัววันยังคงเป็นขวดเป็นอะไรแบบนี้อยู่นะคะ หาเจอละ ผงปรุงรสรสไก่ค่ะ นิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเค็มนะคะ นิดหน่อยแต่ไม่หยุดมือเนาะ แล้วเราก็คลุกคลุกผสมผสมค่ะ ให้มันเข้ากัน มันใช้ถุงมันจะได้ อ่า พริกจะได้ไม่เข้ามือเนาะ ถาดก็ว่าใหญ่แล้วนะ แต่เวลาทำทีนึงก็เต็มถาดเหมือนเดิม วันนี้วันจะหมกใช้ฟลอยด์นะคะ แทนใบตองค่ะ พยายามทำให้ อ่า เครื่องปรุงมันเข้ากัน แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ห่อห่ออยู่ดีทุกคน อืม กินที่พี่ต้อหล่าพาเพลินสวีเดนทำมาให้คืออร่อยมาก ตอนนี้ครัววันยังคงพังอยู่นะคะ เราใช้ได้แค่เตาอบค่ะ อบได้อยู่นะคะ วันเปิดไฟไว้แล้ว เดี๋ยววันนี้เราได้ชิมพร้อมกันค่ะทุกคน หมกเห็ด แบบนี้เลยคลุกๆแค่นี้พอนะ แล้วเดี๋ยวขอไปเอาฟลอยด์แป๊บนึงค่ะ พื้นที่วันลำบากนิดนึงนะคะ <laughs> ครัววันยังเป็นครัวพังๆค่ะ ไม่รู้ห่อถูกไหมเด้อพี่ต้อ ใช้โต๊ะทำงานคุณสามีห่อทุกคนเด้อเลอะเทอะเต็มไปหมดเลย อ่า มันเป็นฟลอยด์แบบ แผ่นใหญ่นะคะ มันจะพับ แบบนี้เนาะ ผิดถูกยังไงก็ตำหนิติชมกันมานะคะทุกคน ทำไงดีล่ะ แบบนี้แบบนี้ ห่อแรกนะ <laughs> มันจะดี มันจะดีงามไหม นี่ ใส่หมกไปเลย ห่อง่ายๆเอาค่ะ ห่อกินเองแล้วก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเยอะ แล้วก็ แค่นี้พอนะคะ ห่อแค่นี้พอ แบบนี้นะคะ วันห่อง่ายๆนะคะทุกคน หนึ่งห่อนะคะ ได้อยู่นะทุกคน นี่ไม่ต้องตำหนิว่ามันผิดมันถูกยังไงเนาะทุกคน เอาตามสะดวกของแต่ละคนแล้วกัน อร่อยแล้วกันค่ะ <laughs> นี่อร่อยแล้วกันยังไม่ได้ชิมเลยนะ หาว่าตัวเองทำอร่อย ทำให้มันห่อห่อพออย่าซีเรียส วันพยายามจะทำให้มันเป็นห่อละมื้อค่ะ เห็นไหมเนาะทุกคน กูเมื่อกี้ทำพับซ้อนเพราะว่ากลัวว่ามันจะบางเกินไปค่ะ ทีนี้ดูแล้วว่ามันไม่บางทุกคน วันก็เลยไม่พับซ้อนนะคะ ได้สี่ห่อ ทำไปแล้วเดี๋ยวเราทำอีกค่ะ ไม่ยากไม่ยาก รอบสุดท้ายน่าจะเค็มอยู่ตรงนี้นะทุกคนเห็นน้ำปลาร้า เอาห่อใหญ่ๆเลยเราจะชิมวันนี้นะคะห่อนี้ จะได้เป็นสัญลักษณ์ว่าเรา เอ่อห่อสุดท้ายเอาไว้ชิมค่ะ แล้วก็เอาใส่ถาดค่ะ ไปหมกกัน เอาอย่างนี้นะ เอาขึ้นแบบนี้น้ำมันจะได้ไม่หกนะคะ สักสิบนาทีก็สุกแล้วค่ะทุกคน นี่ รอชิมค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน มันจะมีน้ำออกมาจากเห็ดนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าวันล้างแล้วปล่อยให้แห้ง อ่า ไม่นานเกินไปค่ะ แต่ว่ารสชาตินั้น อื้อหือ อร่อยมากจ้า เราก็ได้เก็บไปกินสี่ห่อนะคะ เดี๋ยววันจะทำแบบนี้แล้วใส่ช่องฟิตเก็บไว้กินทั้งปีจ้า